บิ๊กเกรียนเนี่ยโพสต์ข้อความว่าคลินิกเสริมความงามชื่อดังออกมาแฉฟิล์มกับเจ๊พัดเจ๊พัดคือกฤษอนงค์นะคะ เรื่องเงินตัวเลขเงินใหม่ก้อนละอันนี้68ล้านแต่อันนี้ไม่มีใครมาพูดนะคะเราจากบิ๊กเกรียนก่อนนะ เขาบอกว่า มันเป็นคลิปวิดีโอบิ๊กเกรียนเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอของคนชื่อเอกนกรกรหิรันเอกเนี่ยเป็นนักธุรกิจชื่อดังเป็นอดีตผู้บริหารคลินิกเสริมความงามชื่อดังเขาออกมาเปิดโปงดารานักการเมืองที่เป็นข่าวเขาใช้แคปชั่นว่านี่ EP 1 กฎแห่งยำเปรี้ยวนำเสมอเอกคลินิกออกมาแฉฟิล์มกับเจ๊พัดเรียกรับ68ล้าน แล้วก็มีคลิปมาใช่ไหมคะมีคลิปเปิดคลิปกันเลย
เมื่อวานดูข่าวนะครับเห็นกรณี
เป็นอดีตผู้บริหารคลินิกเราก็บอกได้เลยมั้ยคลินิกนี้ชื่ออะไรเขารู้กันแล้วอ่ะใช่ไหม ใช่ไหม แต่เขาขายไปแล้วอ่ะวุฒิศักดิ์
อ่า พุทธิศักดิ์ใช่ใช่
เขาขายไปแล้วอ่ะนะเอกเขาขายถ้าจะจำไม่ผิดนะเอกเขาขายไปแล้ว คืออดีตผู้บริหารใช่ เขาบอกว่าเห็นกรณีดาราไปเรียกรับเงินจากดิไอคอน20ล้านบอกด้วยนะครับว่าให้เอาเงินไปคืนน้องของพี่ด้วยนะครับ5ล้านที่ไปเรียกรับเงินว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยแล้วก็ไปรังแกเขาน่ะ นะคะเขาบอกถ้าไปคืนก็จะไม่พูดถึงว่าจะโทรหาหลายครั้งแต่ยุ่งอยู่ก็ไม่อยากมันก็ไม่ได้อยากคุยเพราะว่าน้องก็บอกว่าช่างมันเถอะเสียไป5ล้านก็เสียไปพี่ก็ไปเคลียร์ช่วยเพราะว่าถ้าไม่ผิดก็ไปช่วยถ้าผิดก็ยอมรับซะก็จบยังไงเอาไปคืนด้วยไปฟังจากปากเขาก่อนค่ะ
ดูข่าวนะครับเห็นกรณีของดาราท่านหนึ่งนะครับที่ เรียกรับเงินดิไอคอน20 ล้านนะครับบอกด้วยนะครับว่า ให้เอาเงินไปคืนน้องพี่ด้วยนะครับ5 ล้านที่ไปเรียกรับเงินว่าจะมีผู้ใหญ่ช่วยแล้วก็ไปรังแกเขานะครับ ถ้าไป คืนก็จะ ไม่พูดถึงนะครับ พี่ว่าจะโทรไปหาเราหลายครั้งแล้วแต่ก็ยุ่งๆแล้วก็ไม่ได้อยากคุยเพราะว่าน้องก็บอกว่าช่างมันเถอะเสียไป5 ล้านก็เสียไปแล้ว แต่พี่ก็ไปเคลียร์ช่วยเพราะว่าถ้าไม่ผิดเราก็ช่วยนะครับหรือผิดยอมรับผิดก็จบ ยังไงก็ ไปคืนด้วยนะครับจะรอฟังนะครับคืนแบบเงียบๆก็จบกันนะครับ5 ล้านนะครับ กับสอเสือครับ <laughs> อย่าลืมไปเคลียร์ให้จบภายใน7 วันนี้นะครับ
สอเสือ สอเสือครับ5ล้าน แล้วก็มี EP 2กฎแห่งยามเปรี้ยวนำเสมอ อันนี้ EP 1ไป EP 2
ก็คนถามมาเยอะเลย inbox แต่จริงๆอ่ะ ร่วมกับพอพานนะครับไม่ใช่สอเสือ จำชื่อผิด <laughs> จำชื่อผิด ก็อย่างที่บอกนะครับก็ เอาเงินไปคืนเขาติดต่อมาได้แล้วก็ จริงๆพี่ก็ไม่อยากจะ จะมานั่ง ต้องไปนั่งอธิบายต้องไปนั่งอะไรแต่บังเอิญเขาก็เก็บไฟล์เก็บข้อมูลไว้ค่อนข้างครบซึ่งเรื่องนี้เขาเคยมาปรึกษาพี่แล้ว แล้วก็ไม่อยากให้กระทบอะไรมากทั้งสองฝ่ายแต่พี่ว่ามันไม่ควรอ่ะ ไม่ได้เรียก5ล้านนะครับจริงๆเรียก68ล้าน68ล้านนะครับแต่เขาไม่ได้มีเงินให้อะไรเงี้ย ให้ไปก่อน5ล้าน พี่ทำวงการความงามมานานนะครับเรื่องในคลินิกเรื่องในทุกคนถามพี่ได้ทุกวันนี้ <laughs> ถามได้หมด <laughs> รู้หมด <laughs> ก็ยังเป็นน้องๆในวงการนะครับแล้วก็ support กันช่วยเหลือกันเพราะพี่ก็เป็นบริษัทยาด้วย มีปัญหาอะไรก็ รู้กันหมดอะไรนะครับ คือก็ไม่อยากจะมาพูดแล้วไม่ต้องถามว่าพี่จะออกรายการนะพี่ไม่ออกพี่ก็แค่ส่งสารให้ดูนะครับข้อมูลละเอียดมีหมดนะครับ เข้าไปเคลียร์ซะนะครับ inbox มาคุยส่วนตัวได้นะครับเบอร์พี่เราก็มีอยู่นะครับ
ก็เป็น2 EP นะคะ EP 1 กับ EP 2 คุณเอก-วุฒิศักดิ์คลีนิคนะคะ